ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใส กระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินพระราชทานประกาศเกียรติคุณ และเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง ของเหล่ากาชาดจังหวัดภาคหนึ่งและภาคสอง จำนวน หนึ่งพันหกสิบเก้า ราย ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดตึกวิจัยและพัฒนา บริษัทอุตสาหกรรมเครื่องหอมไทยจีนจำกัด เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ที่สอง ถนนลาดบัวหลวงไม้ตรา อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ เสด็จเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนในการบำรุงพระอารามณ วัดราชบรรทม ตำบลบ่อโพง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดราชบรรทมตั้งอยู่ที่หมู่สอง ตำบลบ่อโพง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ได้ถูกปล่อยทิ้งร้างมานาน ต่อมาได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ในปี สองพันสี่ร้อยเก้า ชาวบ้านเรียกว่าวัดนอกเป็นวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญเครื่องราชสักการะและจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะเนื่องในพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาณเจดียสถานต่างๆของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดขึ้นณวัดพนัญเชิงวรวิหารวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารและวิหารพระมงคลบพิตร นายวิทยาผิวผ่องเป็นประธานฝ่ายฆราวาสร่วมพิธีสมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกหรือหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงวรวิหารเนื่องในโอกาสครบ หกร้อยเก้าสิบ ปีมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ การจัดงานสมโภชจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อรำลึกถึงการก่อสร้างองค์หลวงพ่อโตพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยผู้แทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยร่วมกับสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยและเหล่ากาชาดจังหวัด นำชุดทานน้ำใจพร้อมน้ำดื่มจำนวน หนึ่งพันเก้าสิบสาม ชุดมอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าเรืออำเภอนครหลวงอำเภอภาชีและอำเภอบ้านแพรกเนื่องจากเกิดพายุฤดูร้อนในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีบ้านเรือนวัดและสถานที่ราชการได้รับความเสียหาย ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานจัดงานวันสถาปนากรุงศรีอยุธยาหรือวันที่ระลึกสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งเพื่อเทิดพระเกียรติและพระวีรกรรม ขององค์ปฐมบรมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาและเป็นการระลึกถึงอดีต สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีแห่งความเจริญรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาทั้งนี้ได้ประกอบพิธีไหว้ศาลหลักเมืองสักการะและพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง นายวิทยาผิวผ่องเป็นประธานวางพานพุ่มดอกไม้สดเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อราษฎรและแผ่นดินไทยมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านพร้อมกันนี้ได้เป็นประธานจัดงานวันข้าราชการพลเรือนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในคราวเดียวกันพร้อมมอบเข็มเชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรให้กับข้าราชการพลเรือนดีเด่นรวมสี่คนและข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำจังหวัดหกคน พันเอกรณวุฒิเรืองสวัสดิ์รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาสมัครพัฒนาและป้องกันตนเองที่อำเภออุทัยเพื่อเป็นกองกำลังสำรองในการรักษาความปลอดภัยของบ้านเมืองเนื่องจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดในพื้นที่ตอนในได้รับผลกระทบจากภัยคุกคามหลายรูปแบบเช่นปัญหายาเสพติดปัญหาแรงงานต่างด้าวปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นพิษและปัญหาความแตกแยกในสังคมซึ่งการจัดโครงการดังกล่าวจะสามารถกระตุ้นให้ประชาชนมีจิตสำนึกด้านความมั่นคงและมีความรักในถิ่นฐานของตนเอง นายวิทยาผิวผ่องเปิดงานกิจกรรมการแข่งขันกีฬาเสริมสร้างความสัมพันธ์และความสามัคคีระหว่างข้าราชการลูกจ้างพนักงานและเจ้าหน้าที่ของจังหวัดเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน โดยมีการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์เช่นฟุตซอลแชร์บอลเปตองเซปักตะกร้อและชักกะเยอร์สร้างความสนุกสนานเฮฮาอย่างมาก พันจ่าอากาศเอกปัญญาสาทองอุ่นรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารซึ่งถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมช่วยเหลือพสกนิกรและเกษตรกรในทุกพื้นที่ให้มีความเข้มแข็งโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดนำกิจกรรมทางการเกษตรและเทคโนโลยีวิชาการเกษตรแผนใหม่ตลอดจนปัจจัยการผลิตที่จำเป็นและเหมาะสมมาเผยแพร่ให้พี่น้องเกษตรกร นายณัฐีบ่อสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานการประชุมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ต่อเนื่องวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด เมษายนที่ผ่านมาผ่านเว็บคอนเฟอเรนซ์ทั้ง สิบหก อำเภอพร้อมปรับกลยุทธ์รายวันจึงทำให้มีผู้เสียชีวิต สอง รายบาดเจ็บ ยี่สิบเจ็ด รายเกิดอุบัติเหตุ ยี่สิบห้า ครั้งลดลงกว่าปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ในวันที่ หก พฤษภาคมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะเข้ารับโล่เกียรติยศและเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทจากมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในฐานะเป็นจังหวัดที่สามารถลดจำนวนผู้เสียชีวิตได้มากกว่าร้อยละห้าสิบ
วันสงกรานต์นอกจะเป็นวันปีใหม่ไทยแล้ว ยังเป็นวันผู้สูงอายุอีกด้วยครับ ทุกเพศทุกวัย รวมถึงช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ต่างชื่นมื่นเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน รวมถึงพ่อเมืองของเรา ก็ตะเวนรดน้ำและขอพรผู้สูงอายุ ที่มีอายุกว่าร้อยปีเลยครับ ตะเวนไปทั่วไปสุดท้ายเอาที่บ้านวาสนเวศ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุเสร็จก็จับคู่รำวงกับคุณยายทันทีแถมกระซิบบอกคุณยายด้วยว่า รอผมแป๊บเดียวนะฮะแล้วจะมาอยู่ด้วยแต่ทิ้งให้คุณนายต้องรำวงเพียงลำพังแล้วอย่างนี้หมายความว่ายังไงล่ะครับเจ้านาย
Wow.